คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตเรื่องดวงดีกว่านะคะกับหมอไก่
ค่ะ ค่ะ อืม
พ.พาทินีของเรานั่นเองคุณผู้ชม
ค่ะ
นอกจากจะมาทำนายทายทักสามราศีดวงเฮงปีกระต่ายแล้วนะคะพร้อมตัวเลขมงคลหมอไก่ค่ะยังแนะนำเครื่องรางของ
อืม
นี
ขลังด้วย
เดี๋ยว่ได้ดูแน่นอน
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมันต้อง
ค่ะ
เออ
ปังคุณผู้ชมค่ะอ่ะเริ่มกันที่สามราศีดวงปังแห่งปีกระต่ายกันดีกว่า
นี่
ได้แก่ราศีเมถุนราศีมังกรราศีมีนค่ะอันดับสามนั้นโดยราศีเมถุนค่ะจะโดดเด่นเรื่องเงินให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการเลี้ยงอาหารแล้วก็มีเลขเสริมดวงก็คือเลขสี่แล้วก็สีมงคลก็คือสีเขียว
อา นี่เขียวไทยรัฐหรือเปล่าคะ?
ดูตามจอเลยค่ะอันดับสองค่ะราศีมังกรนะคะดวงจะดีมากเลยโดดเด่นเรื่องของโชคลาภให้ไปทำบุญเกี่ยวกับวัดวัดเก่าเลขเสริมดวงก็คือเลขเจ็ดนั่นเองและสีมงคลก็คือสีม่วง
โอ้ อืม ว้าว
และอันดับหนึ่งค่ะได้แก่ราศีมีนค่ะที่ดวงดีแบบพลิกชีวิตเลยทั้งเรื่องของงานเรื่องของสุขภาพแล้วก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับหนังสือนะคะเลขเสริมดวงก็คือเลขห้าค่ะแล้วก็มีสีมงคลด้วยก็คือสีส้มนั่นเองตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมค่ะส่วนใครนะอยากเสริมดวงเฮงๆปังๆรับปีใหม่ให้ไปไหว้แล้วก็ทำบุญกับพระประจำวันเกิด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อย่างเช่นพระประจำวันอาทิตย์นะ
ค่ะ
ได้แก่ปางถวายเนตรพระประจำวันจันทร์เนี่ยได้แก่ปางห้ามญาติคุณผู้ชมค่ะอ่ะอย่างวันเสาร์ปางนาคปรกมาเลยจ้ะ
อ้อ อืม อ๋อ
ก็ไปทำกันได้
ก็ลองเซิร์ชดูเอาเนาะข้อมูลตรงนี้ค่ะอืม
ใช่ค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะหมอไก่ค่ะยังบอกด้วยนะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คงมนต์ขลังใครได้ไปไหว้หรือว่าได้แผ่นหนุนดวงมาก็จะปังยิ่งกว่าเดิมค่ะ
เออ
ใครที่บูชาเกี่ยวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ขจัดปัดเป่าเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาค่ะอย่างแผ่นหนุนดวงอย่างนี้ค่ะก็คือให้เราเนี่ยวางเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์หลังบัตรประชาชนเพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยจะมีข้อมูลของเราอยู่วันเดือนปีเกิดชื่อของเราที่อยู่ของเราก็จะเป็นการหนุนดวงชะตาของเราโดยตรงเลยค่ะ
อืม
และนี่คุณผู้ชมที่เห็นในมือของหมอไก่
ค่ะ
ได้มาอยู่หลังมือถือของพี่แจ๊กกะลีนแล้วค่ะนี
อุ๊ยแรงมากแจ๊กกะลี
เขามีแผ่นเดียว่เหรอ
น
ใช่แผ่นเดียวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันหลังเอามาแบ่ง
ค่ะ
คืออันนี้ให้ดูก่อนนะคะ
เออ
เป็นรุ่นแบบรุ่นแรกนะคะ
ค่ะ
คือหมอไก่ไม่ได้ทำที่ไหนหรอกแกก็บูชามาอีกทีนะคะ
อืม
แต่ว่าด้วยความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยยังคุ้มครองปกป้องรักษาปีนี้ปีกระต่ายอยู่
ค่ะ
อืม
ไง เอามาหนุนดวงแล้วมันจะเฮงกันปัง
อืม อุ๊ยดีอ่ะ
รู้สึกมีมีลางสังหรณ์จะถูกลอตเตอรี่วันที่สิบหกนะไม่รู้
นี่
สาธุ
ว่า
อะ
จ้า
แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ฮีลใจกันไปคุณผู้ชมขา
เออ ค่ะ